สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมมาอัดคลิปแก้นิดนึงนะครับ พอดีไปเช็คเจอว่าคลิปล่าสุดไม่มีเสียงนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาอัดแก้กันนิดนึงนะครับ โอเคครับ จังหวะเมื่อวานวันไหนนะครับ เดี๋ยวดูกัน ศุกร์ที่แล้วนะครับ ที่ขึ้นแรงๆนะครับ ขึ้นแบบไม่พักเลยนะครับ เรามาดู time frame ใหญ่กันก่อนนะครับ อันนี้ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับผม เห็น low ไหมครับ low นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ขึ้นมาย่อยก low สูงกว่าเดิมนะครับ ผมเปลี่ยนสีปากกานิดนึงครับ low ที่1นะครับ low ที่2นะครับ ยก low นะครับ เห็นอะไรไหมครับ อันนี้ low ที่3นะครับ แล้วเห็นอะไรอีกไหมครับ high ครับ สูงขึ้นนะครับ high นี้สูงกว่า high ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ขึ้นย่อขึ้นนะครับ คือเขายก low สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับฟึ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 บ แล้วทีนี้เขาเบรก แท่งนี้นะครับ เมื่อวันพฤหัสนะครับ เห็นอะไรไหมครับ ผมตีแนวต้านให้นิดนึงนะครับ แนวต้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฟึบแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ แท่งเมื่อวันพฤหัสครับเขาเบรก ขึ้นมาเต็มแท่งนะครับ ทีนี้ เราไปดูทางด้านซ้ายมือนะครับ เราไปดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมง นี่นะครับ ขึ้นไปทำไส้ทางด้านบนนะครับ แล้วก็แท่งถัดมา doji นะครับ เวลา 4 ชั่วโมงเขาทำ doji ครับ แสดงว่าช่วง session ถัดไปมีโอกาสที่จะวิ่งแรงนะครับ เพราะว่าเขา sideway มา 4 ชั่วโมงนะครับ เราไปดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตีกรอบให้นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ฟึบ ฟึบ จังหวะนี้นี่ วันนั้นเราเห็นแค่นี้นะครับ เขาอยู่ในกรอบครับ จังหวะนี้ตอนแรกผมกะจะเข้านะครับ เพราะว่า เขาเบรกแนวรับมาทั้งหมดระดับ time frame 1 ชั่วโมงครับ แต่ว่าผมไม่เข้าเพราะว่าผมเห็นไส้ทางด้านซ้ายครับ เขา reject หรือว่าปฏิเสธการลงเยอะนะครับ แล้วก็ วันศุกร์ด้วยครับ ผมก็เลยใจเย็นกว่าเดิมนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ ปกติจะเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะลุ้นให้เขาลงมานะครับ และทางด้านซ้ายเขามี clean range ด้วยเห็นไหมครับ ก็คือการที่เขาขึ้นแบบไม่มีแนวรับเลยนะครับ ทีนี้เขาหลอกไปจังหวะแรกนะครับ แล้วเขาก็ เบรกขึ้นมา ทีนี้เราไปดู time frame อ้าว time frame 30 นาทีนะครับ เมื่อกี้1 ชั่วโมงจ่อเบรกนะครับ อันนี้ time frame 30 นาทีนะครับ 30 นาทีเขาทำ doji นะครับ จ่อที่แนวต้านนะครับ แล้วแท่งถัดมาก็เบรกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าเห็นอะไรไหมครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือ ถ้าเราเข้าตรงนี้แนวต้านประมาณ100จุดเองครับ มีโอกาสโดน stop loss สูงนะครับ เพราะว่า stop loss เราไกลกว่าเป้าอีกครับ เห็นไหมครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ สรุปเขาก็ไปไกลเลยนะครับ แต่จังหวะสุดท้ายที่เข้าได้นะครับ เป็นจังหวะนี้ครับ แท่งนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเรียนรู้จากวันนี้นะครับ แล้วผมก็ไปลอง backtest มาแล้วก็ท่านี้โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ จังหวะเข้าก็คือเดี๋ยวผมลบ เส้นอื่นออกก่อนนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ฟึบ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 เห็นอะไรไหมครับ time frame 1ชั่วโมงนะครับ แท่งนี้นะครับ แท่งนี้ เห็น body เขาไหมครับ body เขาตรงนี้นะครับ เขาเบรกเหนือไส้ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ อันนี้คือ key แรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame 30 นาทีนะครับ time frame 30 นาทีก็คือ โซนนี้นะครับ จังหวะนี้ เห็นไหมครับเขาเบรกไส้ทางด้านซ้ายมานะครับ แท่ง 30 นาทีนะครับ แล้วก็แท่งถัดมาเขาทำ doji โดยที่ไม่มีไส้ทางด้านบนเห็นไหมครับ ไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นแท่งเทียน ที่ไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ ในกรณีนี้มีโอกาสเป็นจุด impulse นะครับ เพราะว่าเขา ขึ้นมา ย่ออาจจะขึ้นต่อนะครับ ถ้าเราเห็น ไม่มีไส้แบบนี้นะครับ แล้วเป็น doji นะครับ ให้เราไปดู time frame เล็กลง1 time frame นะครับ กรณีนี้ก็คือ time frame 15 นาทีนะครับ ก็คือจังหวะนี้ครับ นี่นะครับ คือจังหวะนี้นะครับ ใน time frame เล็กใช่ไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เขาสร้างแนวรับนะครับ ระดับ time frame 15 นาทีนะครับ ให้เราตั้ง buy stop ตรงนี้นะครับ จ่อเบรกนะครับ เพื่อเป็นจุดเข้านะครับ นี่ครับฟืบ เพราะว่าเขาสร้างแนวรับตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ได้ มีโอกาสเป็นจุด impulse นะครับ ก็คือขึ้นแรงนะครับ หรือว่าจะคือจังหวะที่ซื้อแล้วไปเลยนะครับ เราไปดู30 นาทีนะครับ ฟึบ กราฟหายนี่ นี่นะครับ เราก็จะตั้ง buy stop ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาวิ่งผ่านก็จะเข้าออเดอร์เลยนะครับ อันนี้คือจุดเข้านะครับ ส่วน stop loss ก็คือปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ ปลายไส้ของแท่งของเขาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเบรกไปแล้วไม่ควรจะทำ low ต่ำกว่าเดิมนะครับ หรือว่ากลับมาเบรกที่ปลายไส้นะครับ ก็นี้คือจุดเข้าที่2นะครับสำหรับจุดเข้าแรกก็คือระดับ time frame day ที่ได้อธิบายไปนะครับ ตอนแรก อันนี้ time frame day ที่อธิบายไปช่วงแรกนะครับ ก็ทางด้านซ้ายมี clean range ก็ขึ้นมาแตะ แนวต้านระดับ day พอดีนะครับ แท่งนี้ ก็ถ้าใครฟังไม่ทันก็สามารถย้อนคลิปกลับไปฟังใหม่ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ 2 จุดเข้านะครับ time frame เล็กกับ time frame ใหญ่นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ